ธรรมสวนกาโรยัมปตันตาธรรมสวนกาโรยัมปตันตาธรรมสวนกาโรยัมปตันตา อายมจุดเทียนให้ที่คนละที่คนละที่แล้วพิธีก็นั่งนั่นแหละ
ถ้าแม่ชีไม่พกมาเนี่ยจะได้จุดนะ
นั่น
อิติปิโสโลกนาถังพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดพระเจ้าทรงประเสริฐเปิดโลกเลขโชคลาภอิติปิโมเปิดไว้นะให้เห็น เลขท้ายสามตัวลงบัญชีหนึ่งยะที่สุดเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลืออิติปิโสโลกนาถังพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดพระเจ้าทรงประเสริฐเปิดโลกเลขโชคลาภอิติปิโมเปิดไว้นะให้เห็นเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งยะที่สุดเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลืออิติปิโสโลกนาถังพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดพระเจ้าทรงประเสริฐเปิดโลกเลขโชคลาภอิติปิโมเปิดไว้นะให้เห็นเลขสามตัวรางวัลที่หนึ่ง ยะที่สุดเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมมาอรหังอรหังจุติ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 สัมมาอรหัง อรหังจุติสัมมาอรหังอรหังจุติสัมมาอรหังอรหังจุติสัมมาอรหังอรหังจุติอิติปิโสโลกานาสังพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิด พระเจ้าทรงประเสริฐเปิดโลกเลขโชคลาภอิติปิโมเปิดไว้นะให้เห็นยะที่สุดเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลืออิติปิโสโลกานาสังพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิด พระเจ้าทรงประเสริฐเปิดโลกเลขโชคลาภอิติปิโมเปิดไว้นะให้เห็นเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งยะที่สุดเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลืออิติปิโสโลกานาสังพุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดพระเจ้าทรงประเสริฐเปิดโลกเลขโชคลาภอิติปิโมเปิดไว้นะให้เห็น ยะที่สุดเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลืออิติปิโสโลกานาสังพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิดพระเจ้าทรงประเสริฐ แอะ ไอ้สิงโตไป สิงโตไป ฮัลโหล จ้า อ่ะ อ่ะ โอ้ย หลวงพ่อให้มาทำเทศ
มันเป็นเลขไหม
แล้วเนี่ย หน้าโบสถ์เฮ้ยหน้า หน้าอะไรวะ หน้าพระเจ้าตากเนี่ย ฮะ อาจารย์อย่าเพิ่งกลับนะ มันจะดูดวงอีกเว้ยโอ้โหอะไรวะงงหมดแล้ว อืมเป็นแบบนี้
ที่เอาเอาเอาธูปออกที่ได้
สี่ทุ่มมันจะดูดวง <laughs> อะไรวะ
เป็นเป็นเลข
เออเออ
หกไม่หกก็เก้าเลย
นี่แหละคนไม่เคยทำเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่เป็นอย่างนี้เลยนะเนี่ย
บอกว่าให้คาถาให้ท่องคาถา
อย่างนี้ชอบเลย
อืม ขาแม่ชีโผล่ตัวเดียว
เนี่ยไม่ใช่เคยหัวเลย
อย่างนี้มันเป็นชุดเลยเพราะเราไม่ได้ไปเวียนมันไง
อืม
ไปเองเขาขอเขาก็จะให้เนี่ยคนมันตีโป๊ะโป๊ะเลยนะอาจารย์
อืม
อืม
ไหนส่องได้ที่อะไรบ้าง
นี่ของอาจารย์นี่เป็นเนี่ยนะไม่เนี่ยมองโหเลข <coughs> ดาวกระจายเลยอ่ะแต่มองเลขอยู่นะ <coughs> มีหนักมีเบาเลย
เพราะว่าเขาว่าดอกพิกุลอย่างเงี้ยโอเค
ดูดู ถ่ายเลยอาจารย์ถ่ายก่อน เนี่ยนะเนี่ยอยากให้หวยมันเอาเลย
ไม่ไม่มองไม่เห็น
ก็
ทำไม่เป็นทำไม่เป็น
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปดูดวงก่อนโอ้โห
อันนี้ส่องดิมองเห็น
คือ
เลขอะไรวะ
เดี๋ยวเราค่อยดูอันในนั้น
นี่ไง
เปิดแฟลชยังไงเนาะ
ดูดูในนั้นเอา
ที่ใช่เหรอเอ๊ะ
ดูดวงก่อนคนนึง อีกคนนึง
อีกคนนึง
อืม
ดูดวงเหรอ่ะ
อืม
โอเค ยอดแปดห้าวะ
อ่าแต่ว่าดอกเทียนโอเคนะ
อืมไม่ใช่ใช่
อยากให้ถ่ายนี้หน่อย
ใช่เลยไม่ใช่
อืม
นี่ส่องไปข้างใน มองเห็น
ไม่บาด นั่นเด้อ โอ้มองมองบ่เห็นดูเนี่ย
ส่องไฟนี้ให้หน่อย โอ้นี้ทำไมออกคล้ายๆกันเลยล่ะ
ไฟฉาย
โอเค
คล้ายกันเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
คล้ายกันตรงนู้นอ่ะ
ดูรู้เลยโอ้
เป็นเลขอะไรล่ะแล้วก็มอง
เอาไว้เนี่ยบุรีเข้ามาดูเคลียร์ใหม่
มันมันแบบ
นี่แหละ พวกมาเจอตูม
แปดห้าแปดห้า
แปดห้าเด้อ
ฮะดูไงเป็นแปดห้าเนี่ย
เป็นเจ็ด
มันเลขมันเลขศูนย์มันวงกลมเพราะ
ใช่เจ็ดก็ได้
มันมันมัน
เลขเจ็ด
หกก็ได้
เจ็ดหกก็ได้เออ
เจ็ด
เลขเลขศูนย์วงกลมด้วยกันไง
เจ็ดก็ได้ผมมองก่อน
วงกลมมันต่อกัน
เจ็ดตัวนี้อ่าจะเป็นเลขอะไร
เลขแปดไง
เลขหนึ่งโบราณก็ได้
ถ้ามองตรงนี้เป็นแปดเลยนะ
เลขหนึ่งโบราณ
เนี่ย ศูนย์ศูนย์ตัวเนี้ยกับศูนย์เนี้ย
แล้วแต่
เออคือก็เลขเลขหนึ่งโบราณว่ะ
เป็นแปดนะ
อ่าถ้ามันชนกันนะ
โอ้มันชนกันมันศูนย์ศูนย์สองตัวอยู่ด้วยกันนะ
เออเออดูยากเลยนี่
แปด
แปดแล้วแปดลองดูอันนี้นะเดี๋ยวเขาแม่คี
อันนั้นมันกระจาย
แม่คี
อันนี้
สองสอง
มีหนึ่ง
ดูให้ท้องสองไฟฉาย นี่ อู้เลขหนึ่งตัวเดียว หนึ่งหก
แปดห้ากับแปดหกนั่น
หนึ่งหก
หาเอาเหอะหนึ่ง
อืมดูดี
หนึ่งหกนี่เลขหกอยู่ทางนี้ ไม่หกกับสาม
อันนี้มันไม่กระจายเหมือนเขาเนาะ
เออไม่กระจายเห็นไหมมันจะอันนั้นเลย มันอยู่ที่แรงตัวเราพลังไง
นี่เจ็ด เจ็ดหก
นี่มันไม่เงียบนะอาจารย์ถ้าเงียบปิดนะไม่มีมาแล้วมันจะได้
เออ
ไม่ใช่มันต้อง
เทวดาเขาจะให้ ให้แล้วโห
เราต้องนั่ง
บอกเขาท่านน่ะกูแทงไปงั้นแหละ
นั่งสมาธิไปสักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย
พลังเออเขาทำงั้น ได้ใช่ต้องทำ
ใช่
เจ็ดหกห้าก็ได้
อย่าให้เงียบๆนะแม่จีเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ทำแล้วเนี้ยให้เทวดาเขาบอกอย่างเดียวเราไม่ได้ไปปั่นเอาเทียนหมุนที่ไหนอ่ะใช่ไหม
สองก็ดูลูกพ่อเด้อ
เราเห็นแล้ว
ดูดูนี่ดูวันนี้นี่แป๊บเดียวดูนี่
ดาวกระจาย
เลขหนึ่ง
คล้ายกัน
นุกแต่นู่นเนาะ
คล้ายทางโน้น
เออคือกันไม่ไม่ขี่
อืม
อ้าวลองเอาสองตัวสสามอันมารวมกันสิ หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง
อืมเออ
อ้าวได้เหมือนกันนะ
และอันนี้ อันนี้อาจก็คือสองก็ได้แต่
อืม
ก็ได้เหมือนกัน
สองก็ได้นะ งอเนี่ย
อืม
ไปนอนกันไป
เดี๋ยวหา
มา
แม่จี
เยอะแต่โชคใครโชคมันนั่นเนี่ย
แปด
ใช่ใช่ถูก
จริงๆ
ยังไงก็แปด
ต้องครับถูกต้อง
ตอนเช้าค่อยมาดูใหม่
แปดมาหนึ่งตัวนี่อันหนึ่ง
เก็บเก็บ